ฮัลโหลฮัลโหลอยากจะบอกว่าชุดนี้มาแบบคุ้มอีกแล้วจ้า กับชุดจ่ายลมระบบ สี่ วาล์วมาพร้อมกับปั๊มลมมินิและถังเหล็กใบจิ๋ว ใบเล็กพอดีพอดีเหมาะสำหรับพื้นที่ติดตั้งน้อย ชุดนี้เราต่อระบบไฟไว้ให้แล้วนะคะ พร้อมนำไปใช้งานได้ทันที แถมฟรีรีโมท สี่ ปุ่มไปอีกอะแฮมแต่ถ้าเพื่อนๆซื้อพร้อมถุงลมนะคะ ทางร้านจะมีอะแดปเตอร์สำหรับถุงลมรุ่นนั้นๆให้ด้วยนะ แถมเกจวัดลม สอง เข็ม สายลม สิบแปด เมตร ข้อต่อ fitting ต่างๆน็อตข้อต่อหลังเกจอะไรแบบเนี้ยสามทาง ทางร้านให้ครบชุดไปเลยจ้า พี่ๆ คนไหนสนใจติดตั้งเฉพาะคู่หน้าหรือเฉพาะคู่หลังหรือว่าทั้งหน้าทั้งหลัง สามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ แต่ถ้าเลือกได้แล้วสามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะคะ มีพร้อมส่งค่ะ